วิชากฎหมายทหารครอบคลุมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานและความยุติธรรมในกองทัพ โดยมีกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. พระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหาร พ.ศ. 2498 มาตรา 13 กำหนดอำนาจศาลทหารในการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายทหารและกฎหมายอาญาอื่น ๆ ที่ผู้กระทำผิดอยู่ในอำนาจศาลทหาร มาตรา 15 กำหนดให้คดีที่ไม่อยู่ในอำนาจศาลทหารต้องดำเนินคดีในศาลพลเรือน มาตรา 16 กำหนดบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหาร ได้แก่นายทหารสัญญาบัตรประทวนพลทหารกองประจำการและพลเรือนที่สังกัดราชการทหาร มาตรา 47 กำหนดอำนาจของนายทหารพระธรรมนูญหรืออัยการทหารในการสอบสวนคดีอาญา มาตรา 49 กำหนดสิทธิของอัยการทหารและผู้เสียหายในการฟ้องคดีอาญา มาตรา 61 กำหนดระยะเวลาในการอุทธรณ์หรือฎีกาคำพิพากษาของศาลทหาร มาตรา 45 กำหนดให้ใช้กฎหมายกฎข้อบังคับฝ่ายทหารในการพิจารณาคดีอาญาทหาร และใช้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโดยอนุโลม 2. ประมวลกฎหมายอาญาทหารพระพุทธศักราช 2454 มาตรา 7 กำหนดอำนาจของผู้บังคับบัญชาในการลงทัณฑ์ทหารที่กระทำผิดวินัยทหาร มาตรา 8 กำหนดให้ความผิดบางประเภทเป็นความผิดต่อวินัยทหาร หากผู้บังคับบัญชาเห็นว่าเป็นความผิดเล็กน้อย มาตรา 9 กำหนดให้ความผิดที่ระบุในมาตรา 8 รวมถึงความผิดลหุโทษและความผิดที่สามารถเปรียบเทียบได้ 3. พระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พ.ศ. 2457 มาตรา 2 กำหนดอำนาจในการประกาศใช้กฎอัยการศึกเมื่อมีเหตุจำเป็นเพื่อรักษาความเรียบร้อยและป้องกันภัย มาตรา 4 กำหนดอำนาจของผู้บังคับบัญชาทหารในการประกาศใช้กฎอัยการศึกในเขตพื้นที่ของตนเมื่อมีสงครามหรือจลาจล มาตรา 9 กำหนดอำนาจในการตรวจค้นภายใต้กฎอัยการศึก มาตรา 11 กำหนดอำนาจในการห้ามภายใต้กฎอัยการศึก เช่นห้ามมั่วสุมห้ามจำหน่ายสิ่งพิมพ์ห้ามโฆษณาห้ามใช้ทางสาธารณะห้ามมีอาวุธห้ามออกนอกเคหสถาน เนื้อหาสำคัญของวิชานี้ อำนาจและเขตอำนาจของศาลทหาร กระบวนการพิจารณาคดีอาญาทหาร ความผิดทางวินัยทหารและการลงทัณฑ์กฎอัยการศึกและอำนาจของเจ้าหน้าที่ทหาร สิทธิและหน้าที่ของทหารและพลเรือนภายใต้กฎหมายทหาร วิชานี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกองทัพ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการประกอบวิชาชีพทางกฎหมายและในการปฏิบัติงานในกองทัพ